สวัสดีครับ แล้วก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องจิ๊กดงชาแนลนะครับ ก็วันนี้ปีใหม่ครับเพื่อนๆ ก็สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็วันนี้มีกิจกรรมมาใหม่นะครับ นั่นก็คือสิทธิ์ขั้นสูงแบบใหม่นะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเราจะปลดล็อกยังไงกันนะครับ อ่ะดูของรางวัลก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นถ้าเลเวลร้อยเลเวลห้าสิบนะครับ ก็จะเป็นชุดผู้หญิงนะครับ แล้วก็แปดสิบก็จะเป็น airboard นะครับ เก้าสิบนี่ก็น่าจะเป็นกระเป๋านะครับเพื่อนๆ ต่อไปก็หนึ่งร้อยก็จะเป็นชุดผู้ชายนะครับ ระดับแบบสีทองบวกเลยนะ ซึ่งสวยมากๆนะครับ แล้วก็สามารถนำไป นำไปตัดเย็บได้นะครับ ก็จะเหมือน ชุดก่อนหน้านี้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะเป็น ice wall สวยมากๆเลยนะครับ ก็ถึงเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วก็เลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ก็จะเป็น skin ปืนนะครับ นี่นะประมาณนี้เลยนะครับ ก็ของรางวัลดีมากๆเลยนะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเราไปดู สิทธิ์ขั้นสูงนะครับ ก็ถ้าเราซื้อแบบสี่ร้อยเพชรนะครับเพื่อนๆ ก็น่าจะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ ก็จะถึงสามารถปลดล็อกได้ ถึงร้อยแค่เวลหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ แต่ถ้าเราซื้อแบบเก้าร้อยเพชรนะเพื่อนๆ ซึ่งลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะสามารถถึงเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ของรางวัลที่จะได้ข้างต้นก็จะเป็นข้างล่างนี่นะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเราซื้อเลยดีกว่านะครับ แบบพรีเมียมพัทนะครับ อันนี้ซ้ายมือก็เป็นแบบพรีเมียมทั่วไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราซื้อเลยดีกว่านะครับ อ่ะ เราซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ก็น่าจะเล่นเหมือน สิทธิ์ขั้นสูงที่ผ่านๆมานะเพื่อนๆ อ่ะเรากดเปิดไปเลยนะ มีของรางวัลที่เราได้นะครับ ก็จะมีตามนี้เลยนะ ถ้าปลด ถ้าซื้ออันที่เก้าร้อยบาท เอ้ย เก้าร้อยเพชรนะครับ ก็นี่จะได้ของรางวัลตามนี้เลยนะครับ เยอะอยู่นะครับเพื่อนๆ อืม เสื้อสวยนะครับ เขาว่าซ่อนเกราะด้วยนะครับ อ่า ชุดผู้หญิงเราจะได้เลยนะครับ เรามีแล้วนะครับ ค่อย อ่ะ เดี๋ยวเราดูตอนนี้เราถึงขั้นที่เท่าไหร่เอ่ย อ๋อ ถึงหกสิบนะครับ อืม ประมาณนี้นะ ก็อันที่เราปลดล็อกนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวไปดูปรับแต่งนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะ เพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ก็ถ้าเดิมๆมันจะเป็นสีดำนะ ผมว่าสีดำนี่ก็สวยแล้วนะครับ แบบเรียบๆหรูๆดีนะครับ อ่ะ อันต่อมาถ้าเราปลดล็อกได้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะ ตามนี้เลยนะครับ ก็จะมีเอฟเฟกต์พิเศษนะครับ ท่าทางนะครับนี่ นี่ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจอะไรมากนะครับ ก็ ไม่ได้เข้าเกมมาหลายวันอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ตอนนี้ ก็จะประมาณนี้นะ ถึงขั้นที่หกสิบนะครับ นี่ถึงขั้นที่อืม เราก็เล่นเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ น่าจะเล่นไปเรื่อยๆนะ ก็ เก็บปลดล็อกอะไรพวกนี้ไปนะครับ มีชุดอะไรให้ด้วยของเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเหมือนจะมี สกายวิงด้วยนะครับ ถ้าเป็นปลดล็อกแบบว่า สูงสุดนะครับ ผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ จี เอ็ม เขารีวิวนะ อันนี้ก็จะสามารถได้ของได้เลยนะครับ นี่ ก็ นี่ อันไหนเอ่ยผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่น่าจะมีนะครับ ให้เราสุ่มลุ้นสกายวิงด้วยนะครับ แบบใหม่เลยนะ น่าจะอยู่ในนี้แหละครับ เดี๋ยวค่อยไว้ว่ากันนะครับ ก็ สิทธิ์ขั้นสูงนะครับ ก็ถ้าเราซื้อแบบว่า เก้าร้อย เพชรนะครับ ก็จะสามารถปลดล็อกได้เยอะและของรางวัลมากมายเลยนะครับเพื่อนๆ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเลเวล อ่ะเลเวลร้อยนะครับ ก็จะเป็นชุดนะครับเพื่อนๆ ไหนเอ่ยนี่นะ เขาบอกว่า ให้ซื้อใช่ไหมเพื่อนๆ ซื้อเลเวลนะครับ ก็จะได้ของตามนี้ใช่ไหมครับในหกร้อยเพชรนะครับ แพ็คเวลห้าสิบ อันนี้แพ็คเลเวล เออ นี้ สองพัน เพชร แต่ฝั่งนี้ ของรางวัลที่ได้นะครับ อันนี้ก็จะลดลงไปนะ อ่าน่าจะใช่นะเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆ เดี๋ยวผมลองซื้อนะนี่ได้ส่วนลดนะครับ อืม จากหกร้อยเพชรนะครับเพื่อนๆ อ่ะ เหลือหกร้อยเพชรนะครับ นี่เรากดซื้อเลยนะ อ่ะ แล้วกดรับเลยนะเพื่อนๆ จะดูนี้ได้ถึงเลเวลเท่าไหร่นะครับ อีกหกร้อยเพชรนะครับ ได้ skin ระเบิดด้วยนะครับเพื่อนๆ แอร์บอร์ดนะครับ อ่ะ กระเป๋านะครับ อ่ะ ได้ชุดนะครับเพื่อนๆ อ๋อ ผมเข้าใจแล้วนะ มา ตอนนี้เราปลดล็อกแล้วนะเพื่อนๆ เราอยู่ถึงที่เท่าไหร่เอ่ย เราปลดล็อกแล้วนะครับ น่าจะถึงขั้นนี้นะครับ หนึ่งร้อยนะครับเพื่อนๆ ถ้าซื้อต่อไปอีกนะครับ ก็ มันไม่มีบอกนะ เขาเขียนว่าของหมดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าเราได้อะไรบ้างนะครับเพื่อนๆ ห้องแลบนะครับ อ่ะนี่เลยนะชุด นี่เป็นกล่องนะครับเพื่อนๆ เราก็สามารถเปิดนะครับ ไปอัปเดต อัปเกรดนะครับ ก็ถ้านี้ใช้ หกสิบ โทเค็นนะครับ ถ้านี้ใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเราไปดู อันไหนก่อนดีอ่ะ ว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับ คอลเลกชันก็จะเป็นกระเป๋านะครับ นี่ประมาณนี้นะสวมใส่ไปเลยนะครับ แอร์บอร์ดนะครับ ประมาณนี้นะ อะไรอีก อ่ะก็จะมีโทเค็นมาให้เรานะครับ อืม เราสามารถเปิดได้พวกนี้ได้เลยก็คือไม่ต้องไปอัปเกรดนะครับเพื่อนๆ ก็สามารถได้เลยนะครับ หนึ่งอันมีขายในร้านค้านะครับ นี่นะหนึ่งอันก็สี่สิบ สี่สิบโทเค็นนะครับไปสี่สิบเพชรนะครับ ขอโทษนะครับเพื่อนๆ ก็ เออเออนะช่วงนี้ อ่ะประมาณนี้เนาะ นี่ชุดก็จะมีนี่นะหัวนะเพื่อนๆ แล้วก็ ของในนี้ก็จะมีสี่ชิ้นนะครับ เป็นระดับสีทองบวกนะครับ แล้วก็มีเสื้อนะครับ ซ่อนกระเป๋าได้นะครับอ่ะสวยมากๆเลยนะ ถ้าซ่อนกระเป๋าได้นะครับ แล้วกางเกงสีดำนะครับ รองเท้าสีดำนะครับ ตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆ นี่ ผมว่า เป็นสิทธิ์ขั้นสูง เริ่มต้นได้โอเคมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ก็ตอนแรกเราปลดล็อกไป เก้าร้อย เพชรนะครับ แล้วก็อีก หกร้อย เพชรนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนะครับ เราจะได้ของมาทั้งหมดนี่เลยนะครับ ทั้งชุดด้วยนะครับ แล้วเราก็ เล่นไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆ ก็ไปปลดล็อก เอาปืน เอาไอวอลนะครับ ก็ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ของรางวัลก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ถูกใจคลิปนี้ก็ รบกวนกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ